สักเท่าไร ก็ไม่หวั่นไหว
สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ลามิน่า
แบ่งปันชีวิต
พิซซ่าฮัท
เป็นเพื่อนร่วมทางไม่ห่างไปไหน
อ่ะ เพียงเอาจับดีๆ
เย่ไม่ต้องทำ
โชคดีอีกแล้วแม่ อ่าพอมั่ง แจ้สีดำไม่ต้องทำรอดอีกแล้ว
ทุกทีเลย
ที่เหลือข้างในเนี่ยใบแดงเป็นของลูกนะจ๊ะ
ครับ
สงสัยช่วงนี้ลูกดวงไม่ค่อยดี
แค่ทำงานบ้านทุกวันติดต่อกันสามปีเอง ไม่ต้องน้อยใจนะ
<laughs> รู้อยู่แล้วล่ะครับ
ลูกน่ารัก
ขอตัวก่อนนะครับ
จ้ะ พี่เอก
หืม
ว่างอย่างเงี้ยมาเลือกลายเสื้อของโรงงานเราต่อดีกว่ามา
เออ เออ
ฮะ
พูดถึงเรื่องลายเสื้อแม่เห็นลายเสื้อล็อตใหม่ที่พ่อสั่งคนทำยัง
ไม่เห็นรู้เลยว่ามีเสื้อล็อตใหม่อ่ะ
หรองั้นโปรดรอสักครู่
อะไรอะไร เฮ้ย พี่เอกอ่ะ
สวยละสิถูกใจละสินี่ไงนี่มีไซส์นี้ก็มีไซส์
ขัดรถ
L โอ้แหลมเลย
แหลมเลย
อ้าว แล้วลูกผมล่ะครับ ลืมเหรอครับ
ใครบอกว่าลืมล่ะลูกแอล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 
เออ
อ๋อ
แอลแอล โอ้ยสงสัยจะ ลืมส่งรูปลูกไปอีกแล้ว
นั่นไง
ไม่เป็นไรครับ
เออ
ครับ
เดี๋ยวพ่อทำให้กัน
สาม
ครับครับ
ช่วยเปิดประตูให้แม่หน่อย
อ๋อ ได้ครับ
จ้ะนี่พ่อ
เดี๋ยวรูปลูกใส่ใส่ข้างหลังนี่
ก็ทำไมลืมล่ะ
ลืม
แต่สีสดดีนะ
แหม นี่
ดีนะ
สวยสวย
สวยดีชอบ
สวยจริงๆนะสาตะจริง
แต่สาวจริงๆนะ
คุณหนอคะ คุณนิดาอยากจะขอยืม เสื้อคุณหนอ
ค่ะ คุณนิดามาได้จังหวะพอดีเลยเนี่ยพี่เอกสั่งพนักงานพิมพ์ลายพิเศษเลยนะคะ
คือว่าคุณนิดาอยากจะขอยืมชุดไปงานปาร์ตี้อะค่ะ เอาชุดแบบ ปกติ คือหมายถึง ไม่ได้ส่วนตัวขนาดนี้อะค่ะ
ได้ค่ะจะเอาสีอะไรล่ะคะหนอนเนี่ยมีครบทุกสีทุกเฉดเลยค่ะ
เอาแบบเหมาะไปงานปาร์ตี้อะค่ะ
สบายมากแป๊บหนึ่งนะคะ
เยอะแยะของแม่
เออถ้าคุณเอกจะต้องช่วยน้องสามทำความสะอาดบ้านก็ตามสบายนะคะ ไม่ต้องนั่งเป็นเพื่อนนิดาก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องครับผมกับน้องหนอเนี่ยจับได้ใบดำทั้งคู่เลยส่วนลูกสาวมาได้ใบแดง และถ้าใครจับได้ใบแดงก็ต้องทำความสะอาดบ้านในวันนั้น
ทำความสะอาดหรือเกณฑ์ทหารคะเนี่ย โอ้โทษค่ะ เมื่อกี้แค่เล่นมุก
อ้าวเหรอขอโทษ ผมไม่เห็นมันตลกก็เลยไม่รู้ว่าเป็นมุก
อ๋อ จับจากโถใบนี้เหรอคะ อ้าว ดำ
ใช่ครับ <laughs> พ่อกับแม่ผมอ่ะจับได้ใบดำก่อนทุกทีเลย ผมก็เลยไม่ต้องจับเลยอะครับ
เออคือ
อ่า คุณนิดา วันนี้เหมาะไหมคะ
เฮ้ย คือว่าคุณนิดาจะไปร่วมงานปาร์ตี้ค่ะ ไม่ได้ไปแต่งงาน
น่ารักจัง
อ๋อ หมายถึงตุ๊กตาเหรอ
ใช่ครับ คุณคิดว่าผมหมายถึงอะไรอ่ะ
ป้อง ไม่มีอะไร อ๋อ จะรับอะไรดีคะ
ไดร์เป่าผมครับ
อืม ฮะ
ขอยืมเดี๋ยว ของผมมันเสีย
อืม ก็ได้นะ แต่ว่าคุณจะใช้เป็นเหรอ
นี่ดูถูกกันจริงๆ หรือว่าล้อเล่นครับเนี่ย
ใช่ คือว่าไดร์มันเก่าแล้ว มันก็เลยดูเพี้ยนๆ คือถ้าเลื่อนไปที่ปุ่มเปิดเนี่ย มันจะไม่เปิด ต้องให้เลื่อนไปที่เบอร์สอง แต่ว่าถ้าจะเร่งเนี่ย ให้ลดลงมาที่เบอร์หนึ่ง
อืม
อือฮึเฮ้ยแต่ห้ามเปิดแรงสุดเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่ามันจะเสีย
ไม่เห็นยากเลย ก็ถ้าจะเปิดอย่ากดปุ่มเปิด ให้กดเบอร์สอง แล้วถ้าจะเร่งเนี่ยให้กดเบอร์หนึ่ง ส่วนถ้าเร่งสุดเนี่ยมันจะเสีย
โห ความจำเทพจริงๆ
ก็นิดหน่อย
พี่ฟ้า
ขอยืมหนังสือสำรับชาววังหน่อยสิคะ
รหัสทำอาหารนะฝน
เอาไปหนุนนอนค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ คือฝนต้องทำรายงานส่งอาจารย์นะคะ
อืม ไป เดี๋ยวพี่พาไปเอาที่ห้อง
โอเค
เฮ้ย เย้ นึกแล้วว่าพี่ต้องหามาให้ได้ ถ้าไม่มีไดนี่นะ สงสัยอันนี้แห้งไม่ทันแน่เลย
ฉันยืมมาใช้เอง
เอา เอาขอโทษขอโทษ เดี๋ยวพี่ใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็ใช้ต่อก็ได้
เปล่า ฉันจะใช้คนเดียว ส่วนแกนี่ พัดไป
โอ้โหแป๊บเดียวไม่ได้ โอ้โหอ้าว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย นี่ วางลงเลย
เอาดิอ๋ออ๋ออ๋อ
ฉันบอกแล้วไงไม่ให้ใช้
อ๋อโอเคอ๋ออ๋อ
มาดิ วะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห พี่ ใช้เป็นปะเนี่ย
เป็น
โอ้โห วิธีปิดแปลกจริงๆด้วย
ห้ามแตะต้อง เอาไอติม
ไม่มีใดไอติมก็ช่วยได้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรใจไอติมเถอะ
ไม่เป็นไรเหมือนกันค่ะ จีแดนนี่ค่ะ มีพร้อมทุกอย่าง ที่หนีบผมสเปรย์โล สิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยในการจัดแต่งทรงผมได้อย่างง่ายง่ายกันเลยทีเดียว
รับงานคิตตี้บ่อยไปปะเนี่ย
พี่คงไม่ต้องใช้ของพวกนี้หรอกใจไอติม
งั้นอยากจะรับช่างทำผมไว้สักคนไหมคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆ ใช้แค่หัวใจก็พอ
ไม่เป็นไรหรอกใจไอติมเพอิญพี่มีใดแล้วอ่ะ
อ้าว แต่ไอติม
ขอบคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่เอาของพวกนี้ไปเก็บให้ ไหม
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ไม่ต้องมาทำตัวน่าสงสารเลย
เปล่าไม่อยากได้ใดแล้วจริง
ๆจะบอกนะว่าน้อยใจ อ่ะนี่ฉันให้แกยืมใช้ก่อนก็ได้
เฮ้ย ไม่ได้น้อยใจพี่ยืมมาพี่ก็ใช้เถอะนะเดี๋ยว ผมมายืมคนอื่นก็ได้
เอ้า จริงเหรอ ฉันให้แกยืมใช้จริงๆนะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเกด เฮ้ย เฮ้ย
ถึงแม้ว่าฝันของ